สคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนพลังทางอากาศของกองทัพเรือรัสเซีย ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาสเปคราคาสมรรถนะจุดเด่นจุดอ่อนและการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการรีวิวที่พาคุณทะยานเข้าสู่โหมด Afterburner อย่างแท้จริงครับ สคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนพลังทางอากาศของกองทัพเรือรัสเซีย ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาสเปคราคาสมรรถนะจุดเด่นจุดอ่อนและการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการรีวิวที่พาคุณทะยานเข้าสู่โหมด Afterburner อย่างแท้จริงครับ สคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนพลังทางอากาศของกองทัพเรือรัสเซีย ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาสเปคราคาสมรรถนะจุดเด่นจุดอ่อนและการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการรีวิวที่พาคุณทะยานเข้าสู่โหมด Afterburner อย่างแท้จริงครับ สคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนพลังทางอากาศของกองทัพเรือรัสเซีย ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาสเปคราคาสมรรถนะจุดเด่นจุดอ่อนและการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการรีวิวที่พาคุณทะยานเข้าสู่โหมด Afterburner อย่างแท้จริงครับ สคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนพลังทางอากาศของกองทัพเรือรัสเซีย ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาสเปคราคาสมรรถนะจุดเด่นจุดอ่อนและการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการรีวิวที่พาคุณทะยานเข้าสู่โหมด Afterburner อย่างแท้จริงครับ สคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนพลังทางอากาศของกองทัพเรือรัสเซีย ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาสเปคราคาสมรรถนะจุดเด่นจุดอ่อนและการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการรีวิวที่พาคุณทะยานเข้าสู่โหมด Afterburner อย่างแท้จริงครับ สคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบินขับไล่ประจำเรือบรรทุกเครื่องบินความเร็วเหนือเสียง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตัวแทนพลังทางอากาศของกองทัพเรือรัสเซีย ในวิดีโอนี้เราจะพูดถึงประวัติความเป็นมาสเปคราคาสมรรถนะจุดเด่นจุดอ่อนและการเปรียบเทียบกับคู่แข่ง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการรีวิวที่พาคุณทะยานเข้าสู่โหมด Afterburner อย่างแท้จริงครับ สคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบินขับสคริปต์รีวิว Su-33 ภาษาไทย Intro สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆสายการบินทหารและผู้ที่หลงใหลในเครื่องบินขับไล่ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเครื่องบินรบที่ทรงพลังที่สุดและมีชื่อเสียงที่สุดในโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตำนานบนท้องฟ้า นั่นก็คือซูคอย Su-33 หรือที่รู้จักกันในชื่อฟลังเกอร์ดีเครื่องบิน